สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ โรงเรียนบ้านอุ่มเม่านะครับผม เลยจากมือนั้นมาประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับพี่น้อง อยู่ตรงจุดนั้น สิเป็น เขาจะจัดงานนะครับผม ก็เลยต้องขยับมาอีก 2 กิโลเศษๆเดี๋ยวเจอพี่สนแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้เจอพี่สนแล้วรถแอดมินเรา พี่สนครับ เข้าได้ไหมครับพี่สน
ได้
แน่ใจเหรอครับ ไม่เติ้งนะ
มา
โอ้เนี่ยครับขอบคุณพี่สนมากๆเลยนะครับ ส่งปักหมุดให้ ทุกๆวันเราก็จะเจอกับพี่สน
โอ้ยห่างกันสอง
โอ้โห ห่างคุณศอกเติ้ง <laughs> บ่เป็นว่าเติ้งเด้อเจ้า เป็นไง ป้อนตัวทั้งหนามัน ขอบคุณครับ โอ้ยพี่น้องพี่ เพิ่นจอดแล้วพี่สน เดี๋ยวผมดับเครื่องรถให้เพิ่นก่อน ดับเครื่องรถให้ ทีมแอดมินเราเขาจะพักผ่อนกันนะครับผม ป๊าด พี่น้องครับ ว่าสิเดินทางมาหอดเกือบเที่ยง ระยะทางเราไกลแสนไกลนะครับวันนี้
เจ้าจอดตรงนี้แหละเพราะว่าเจ้ามาน้อยเจ้าโดนพัดลมตึ้งเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ด้วยมันน้ำไหลมันได้
โอ้โห แล้วตรงนี้เราก็ที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านอุ่มเม่าครับ
เราเล่นอยู่หลังนี่นะ
ตรงไหนครับ
เดินไปทะลุออกตรงนี้ได้
ฮะ
เดินทะลุออกไปหลัง
ไม่ใช่ตรงนี้แมันปะบ่แมันเดินนี่ปะอ๋ออยู่ข้างโรงเรียนบ้านอุ่มเม่าเนาะ
แม่บอ ใช่ เนี่ยเดินทะลุไปเนี่ยเห็นว่าตรงโอ่งสีแดงไง
อ๋อนี่เหรอครับ
นั่นแหละ เดินทะลุไปหลังเวที
เดิน อยู่
ติดกับรีสอร์ท
ฮะ
ติดกับรีสอร์ทเลย
อยู่ฝั่งนี้บ่
เดินไปทะลุลงทุ่งนาเลย
มันเป็นลานทุ่งนาเหรอครับโอ้โหเราจะไปดูกันนะฮะทุกคนครับ
ทุ่งนาเลย เดินผ่านลงสีพ่อเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวฮอดดี้ขอใส่หมวกก่อนนะครับผมว่าฮอดดี้ร้อนนะครับผม ครับหมวกฮอดดี้นะครับหมวกประจำการนะครับผม
เนี่ยเดินไปเห็นไหม
พี่สนไปมาหรือยังครับ
โอ้ย3 คลิปแล้ว
โอ้โหสะฮะ
3 คลิปแล้ว
เตี้ยห่วยพี่น้องจะฝากไปเบิ้งพี่สนเด้อมาเบิ้งผม
เนี่ย
ตามคลิปหรอวะนะ
เดินไปตรงเนี้ยเนี่ย
โหดเกิน
เห็นไหม เดินไปตรงยุ้งอ่ะ
โอเคครับ
เดินตรงไปเลยแล้วก็ตรงไปปุ๊บเลี้ยวขวาลงทุ่งนาเลย
โอเคเจ้าเบิ้งที่ไหนเจ้าให้ผมจอดจังเลยนี่ป๊าดมาเสียวหวาดเสียวครับ
มันไม่โดนถ้า
เบิ้ง
มันจะชนครับแล้วเข้าไปก็จะชนในนี่พัดลม
พัดลมโอเคโอ้เราหูจักเปล่าเหมือนไอ้ต้นเมื่อวานเติ้งเหมือน
พอดีเลย พอดีถ้าต้นเข้าไม่ได้หรอก
ไอ้ต้นเขาบ่ได้ครับเพราะไอ้ต้นสูงกว่าผม เนี่ยครับเนี่ยพอดีเลย ไม่โดนพัดลมนะครับเพราะว่าเขาไปอีกบ่ได้ครับเนี่ยเจอพัดลมเลยนี่เต็มๆเลยเติ้งนี่พัดลมผมปิวเลยนี่
ก็คือมาหลักปลั๊กไฟไว้ก่อน
นาน
ลงไปดูไปรถไม่มีใครมาหรอก
อีกแป๊บเดียว จองไว้ให้หน่อย เออแล้วเจ้า เฮ้ยพี่น้องครับ ตอนนี้เฮามา อยู่ที่โรงเรียนบ้านอุ่มเหมาครับผม อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขณะนี้พวกเฮากำลังสิ ไปเบิ่งแอดมินอาบน้ำครับผม โอ้ยนักร้องชื่อดังเฮาตัวนี้ไหม เอาเปล่านี้ สัมผัสนะ โอ้ยเดี๋ยวสัมผัสนะ คือเสมองหลังเวทีเฮาอยู่ทางไหนก่อน เพิ่นว่าออกหลังเวทีไหม
ออกหลังเวทียังโอ้ยเขาไม่ได้เล่นอยู่นี่
เพิ่นว่าสอดออกไปทางไหน สอดออกไปนี้
เจ้าสิไปใส่
หลังเวที แม่นนั่นล่ะสอดออกไปนี่ละ เจ้ ห้วยย่างไปใกล้ลงสีหลายมันบ่ได้ยิน
มันสิได้ห้องใช่กันเลย
แม่นมันสิเว้ยห้องใส่กันเงื่อนใกล้ลง
บิดแมทแนวเดียวกูเดียวนี่
มันหายใจบ่ออก หายใจบ่ออกหายใจบ่ออก
เขาจะว่ามันถอดออก
คือไสกว่านี่บ่นี่บ่เดินนี่บ่ครับแม่นบ่ครับ
นั่นแปลงสุดท้ายเวที
แปลงสุดท้ายเวที
แปลงที่สองและแปลงที่สามนี่นะที่เป็นคนนั่ง
หน้าคนเบิ่ง
แมน
อวยหน้ามาทางผีบ่ครับ
แมนเพิ่นจะเป็น
อ๋อ
เพราะว่าทางเขาทางนั้น
ทางเขาอยู่ทางพุ่นแม่นโอ้พุ่นนี่พุ่นนี่พุ่นนี่เขาจะปาดกันแท้ไว้แล้ว
ปาดใช่ครับ
ผมว่าน่าจิแม่น อวยหน้าไปทางพุ่นดอกครับเนี่ย เพราะว่าเขาเจ้าตั้งกัน
ตั้งประตูเก็บบัตรเขา
แม่น เดี๋ยวบัตรเขาอยู่ฝั่งทางพุ่นแล้วนะ
ก็ต้องตั้งขึ้นทางคุณบอกคิดว่า
หลังเวทีน่าจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับนี่ หลังเวทีอยู่ฝั่งทางนี้แล้วอวยหน้าไปทางพุ่น
เพื่อนาเขาคุณบอก
แม่นเพราะว่าแอดมินเพิ่นบอกสู่ผมฟังแล้วว่าอวยหลังเวทีสิอยู่นี่ว่าซั่นว่า ครับ อวยหน้าไปทางพุ่น
เอาไว้หนาเป็นหนอง
แม่น
เก็บบัตรเนาะ
นั่นเต้นนั่น เต้นอันนั้นเพิ่นเต้น
ครับผม
ครับอ๋อ ขอบคุณมากๆครับผมเอา ขอบคุณครับผม
เป็นแอดมิน
โอ้ ครับผม เนี่ยครับโรงสีเพิ่น เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ สถานที่เราพามาเบิ่งนะครับผม น่ะเห็นบ่ครับแม่นอีหลี หน้าร้านค้าตั้งแล้ว หลังเวทีก็สิอยู่ตรงจุดนี้พอดีครับผม อุ้ยห่านพี่น้อง ห่าน ห่านกับเป็ด นะ นี่ครับเนี่ยนี่แหละครับ สรุปเขาก็จอดไว้นี่แหละครับยางมาบ่ไกล เมื่อกี้นะครับ แดดร้อนนะครับศิลปินก็สิพักอยู่นี่ บรรยากาศเลยครับ เดี๋ยวเลย โอ้เพิ่นเฮ็ดเกษตรด้วยครับนี่แล้วพอดีที่วิศักดิ์มากขนาดด้วยนะครับ ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต บรรยากาศครับ พุ่นน่ะแผนกขออัน รหัส Wi-Fi เพิ่นน่ะ เอ้ย ซุ่มไปขอรหัส Wi-Fi เพิ่น ได้การเลยครับ อุ้ยไก่ไข่เพิ่นย่าง เคลื่อนดีขนาดเลย เห็นบ่ครับปลดแล้วเห็นบ่ครับ เป็นคือยังเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะครับข้างหลังเนาะ เห็นบ่ครับ อ๋อ เฮ็ดดีเฮ็ดดีให้ผมย่างไปเบิ่งอยู่กินมีฮอดห่านไหม โอ้ ดีให้ ดีดี โอ้พูดน่ะเสี่ยบี้มาถึงแล้วโอ้ ไปเลยเสี่ยบี้ตามผมไปนั่นละ นั่นๆ เจอแล้ว ฮะ หลังเวที นั่นๆเลี้ยวบังนาลงสีเลี้ยวขวาลงไปหั่น
โอ้มองหลังเวทีว่ะ
แม่นครับ นี่แหละแจ๋วเลย เสี่ยบี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมห้องก็จะกลับไป ผมว่ามันอยู่นี่อวยหลังมานี่หมอลำทางในเนี่ยโอ้ยเบิดเท่านั้นทางดีครับเนี่ย สุดยอดเลย ก็เพิ่นก็สิมาพักผ่อนอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ศิลปินเฮาก็สิมาพักผ่อนอยู่นี่ทั้งเบิดแหละครับ โอ้ยได้การไหมครับผมเงา นี่แหละผมอยากได้ไปปลูกไว้หน้า ถ้ามันต้นใหญ่ขึ้นก็ตัดจังซี่นะครับนี่คือยังโรงเรียนเขาเจ้าตัด เหลือไว้งาหนึ่งแล้วก็ตัดงานี่มันออกให้มันโป่งขึ้น เนี่ยหลายปีแล้วเด้นี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่เขาจะตัด ให้มันพุ่มหน่อยลง ดีมากๆเลยนี่ครับทำแบบนี้เลยครับนี่ ต้นไม้ไง ถือว่าดีมากๆโอ้ย ไก่แจ้ไก่แจ้โอ้ยผมยังอยากได้อยู่ นะครับ หูติดขาวผมโอ้ ไก่แจ้กับไก่บาด เอาพี่น้องเฮาเห็นและละหมองอยู่หมองเศร้า หมองสถานที่หลังเวทีเจอแล้ว ประมาณนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับมื้อนี้กับสถานที่เป๊ะ หมองอยู่หมองเศร้าเป๊ะ คือกันเดะเลยครับโอเคครับผมพ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ